สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ คืนนี้พบกัน2วิดีโอครับติดๆกันเลยครับ วิดีโอที่2นี่คือนำเสนอเลขเด่นล่างครับหลัก10และหลักหน่วย เป็นสูตรเก่าครับงวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับ คืนนี้อาจารย์ก็มีความเป็นห่วงสำหรับ ลูกศิษย์สมาชิกเก่าแล้วก็ ท่านที่กดติดตามอาจารย์ไว้แล้วก็อาจจะอยากจะดู งวดที่แล้วมันเข้าวันนี้จะเป็นเลขอะไรนะ ถ้าไม่ได้ดูแล้วนอนไม่หลับอยากจะเสี่ยงดวง อยากจะดูใช่ไหมครับ คืนนี้อาจารย์ก็จะจัดให้ครับ แล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นครับผิดพลาดประการใดก็อย่ามาว่ากันครับ งวดที่แล้วเข้าอยู่ ครับโอเคครับเมื่อกี้ไม่ ถ่านมันหมดครับถ่านหมด ไม้ชุดนี้ เป็นไม้ไร้สายครับ อาจารย์ซื้อก็ชุดละเป็นหมื่นนะครับเนี่ย เพื่อท่านโดยเฉพาะครับ อยู่ที่ไหนก็ได้ยินเสียงครับ จะนำเสนอเลขล่างคืนนี้ครับผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันนะครับเป็นแนวทางเท่านั้น งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ครับให้6อะไรนะออก98ก็มีอยู่นะครับ วันนี้จะเข้าหรือไม่เดี๋ยวก็มาวัดดวงกันนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามอาจารย์ก็เป็นห่วงลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆที่เป็น VIP เก่าครับ อยากให้ถูกหวยกันวันนี้ก็ มีเลขเขียวล่างลงกันแล้วครับเอามาดึงออกไปดูครับเผื่อจะได้น้อยชุด ส่วนท่านมีเลขเด็ดอะไรก็ เอามาดึงได้ครับน้อยชุดถ้าเข้าต่อก็โชคดีกันไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดสำหรับท่านที่อยากจะเข้า VIP ก็ขอเชิญนะครับ อาจารย์ก็ เน้นน้อยชุดโอ้ที่แล้วก็เข้าบนนะครับ ให้น้อยชุด มี893ถูกโต๊ะ3ตัวนะครับให้ เลขเด่นตัวเดียว ไปดูกันข้างในนะครับเดี๋ยว อาจารย์โพสต์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็อยากจะดูก็สมัครกันมาได้เลยครับยังทันอยู่นะครับ เอาละครับไปดูเลขเด็ดกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวดึกแล้วท่านอาจจะไปคิดต่อไปตัดต่อ นะครับ สำหรับท่านที่มาดูเพื่อก่อกวนก็หยุดนะครับไม่ต้องทำแล้วอาจารย์ให้เลขเด็ดเพื่อท่านจะได้ ร่ำรวยกันนะครับ โอเคนะครับคืนนี้ก็ ไปดูเลขกันเลยนะครับ ครับนี่คือหลัก10ล่างครับ This is T down of Thai Lottery งวดที่1ครับเด่น59023ออก56นะครับ งวดที่2เด่น15689 ออก 65 ครับงวดที่ 3 9 3 4 6 7 นะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่างวดที่แล้วเข้าอยู่ ครับ อาจารย์ทำเพื่อลูกศิษย์ทุกท่านครับท่านที่ก่อกวนนี่กรุณาไปกับใครนะครับ ถ้ามาดูเลขก็ให้ดูอย่างเงียบๆสงบปากคำไว้ แล้วจะได้เงินใช้นะครับ งวดที่ 13 ครับ 8 2 3 5 6 ออก 89 ครับ งวดที่ 16 0 4 5 7 8 ออก 59งวดที่ 19 8 2 3 5 6 ออก 32งวดที่ 22 8 2 3 5 6 ออก 81 นะครับงวดที่ 24 0 4 5 7 8 ออก 06งวดที่ 26 9 3 4 6 7 ออก 98 ครับงวดที่ 27 9 3 4 6 7 นะครับคืองวดวันที่ 16 มีนาคม 2563 นี่นะครับ อาจารย์โพสต์แล้วครับลูกศิษย์ที่รักทุกท่านที่หลุดออกจาก VIP มาดูตรงนี้แทน และสำหรับ <coughs> ท่านที่ติดตามกด ติดตามก็ได้ดูกันพร้อมกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวเราดูหลักหน่วยนะครับ ครับนี่คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนงวดที่ 1 ก็ 4 5 6 1 2 ออก 5 6งวดที่ 2 4 5 6 1 2 ออก 6 5 นะครับ งวดที่ 5 6 7 8 3 4 ครับออก 2 3งวดที่ 7 4 5 6 1 2ครับออก 7 1งวดที่ 8 6 7 8 3 4 ออก 4 6งวดที่ 10 4 5 6 1 2 ออก 8 6งวดที่ 12 1 2 3 8 9 ออก 58ครับงวดที่ 14 3 4 5 0 1 ออก 20งวดที่ 16 8 9 0 5 6 ออก 59งวดที่ 17 4 5 6 1 2 ออก 15ครับงวดที่ 19 0 1 2 7 8 ออก 32งวดที่ 20 9 0 1 6 7 ออก 81 ครับ งวดที่ 22 9 0 1 6 7 ออก 81งวดที่ 24 8 9 0 5 6 ออก 06งวดที่ 26 ครับ 1 2 3 8 9 ออก 98งวดที่ 27 คืองวดวันที่ 16 มีนา 2563 ครับเด่น 6 7 8 3 4 นะครับ เดี๋ยวจะจับคู่ดูครับ This is down T down T down 9 3 4 6 7 F down 6 7 8 3 4 pair ครับจับคู่ 9 6 9 7 9 8 9 3 9 4 3 6 3 7 3 8 3 3 3 4 4 6 4 7 4 8 4 3 4 4 6 6 6 7 6 8 6 3 6 4 7 6 7 7 7 8 7 3 7 4 นะครับนี่คือเลข ดาวครับเลข ล่างครับของอาจารย์แอดคารามาย สำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามแล้วก็ VIP เก่า อันนี้อาจารย์ก็ได้ โพสต์เลขเคลียร์ไปแล้วครับเอามาดึงมาตัดกันได้เลยครับ เพื่อจะโชคดีเป็นแนวทางนะครับผิดถูกอย่ามาว่าอย่ามาด่ากันนะครับ เพราะอาจารย์ก็คาดคะเนเป็นการคำนวณนะครับ เดี๋ยวมาดูการเข้า VIP ครับ วิธีการเข้า VIP ก็ นี่ครับสมัครที่ Line ID SUPERVIP ADD ชื่อบัญชีสมภพสั่งแก้วนะครับ บัญชีเลขที่ 572 2 204 249 ครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่ครับ1ปี 9,000 บาทนะครับ ที่แล้วก็ให้ถูก 893 ถูกโต๊ดนะครับถูกโต๊ด ครับ นี่ไอ้9 92 93 นี่ไอ้0หลัก10งวดที่ออก403นะครับ วันนี้ให้6 10หลัก10ล่างออก68ให้2ชุดเองครับ วันนี้ก็ให้4ล่างออก94วันที่แล้วครับให้8นะครับวันนี้เด่น8ให้8เห็นไหมวันที่1มีนาที่ผ่านมาครับให้8 9 2 8 9 3เห็นไหมครับเขียนไว้ว่าชุดเอาเงินล้านเนี่ยแค่2ชุดเนี่ยครับ วันนี้อาจารย์ก็ให้แล้วครับ2ชุดเหมือนกัน อยากจะดูอยากจะรวยก็ ใจถึงหน่อยครับใจถึงหน่อย 9,000 เองตั้ง1ปีนะครับ1ปีคุ้มค่ามากๆนะครับ นี่ ก็ขออนุญาตให้0ครับออก03หลัก10นะเน้นหลัก10นี่ก็เน้นหลักหน่วยนี่เน้นหลัก10ล่างออก68นะครับ นี่ นะครับนี่ให้8 3 8 6 8อันนี้เป็นเลขเก่างวดที่ออก68นะครับนี่อาจารย์ให้แบบนี้ครับ68สมัครเข้ามาได้เลยนะครับทุกท่าน เมื่อกี้เราจับคู่ไปแล้วนะล่าง ดูอีกทีก็ได้ครับล่างส่วนบนก็ไปดูวิดีโอบนนะครับ นี่ อยากจะรู้น้อยชุดนะอาจารย์ฟันตรงไป ชุดเด็ดนะครับ ในห้อง VIP ครับ นี่ สมัครกันมานะครับ VIP นี่ งวดที่แล้วก็ฟันธงเลขตัวเดียวให้ดูนะครับ ให้ 8 ให้ 9 เห็นไหมครับให้ 9 ให้ชุดเด็ด 893 892 กับชุดเอาเงินล้านเห็นไหมครับ สมัครเข้ามาเลยนะครับมาได้เลย ท่านต้องลงทุนนะครับไม่งั้นก็จะไม่ได้เงินล้านนะครับ อยากได้ปลาตัวใหญ่ก็ต้องใช้เหยื่อ ชิ้นใหญ่ครับต้องลงทุนครับ ทุกอย่างต้องลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงทุนครับถึงจะประสบความสำเร็จครับ สำหรับคืนนี้เดี๋ยวจะอัพขึ้นไปดูครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อาจารย์คิดถึงทุกท่านครับ VIP เก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับ VIP ใหม่ครับ คืนนี้ก็สวัสดีนะครับ